วัดศรีหลวงแจ้ซ้อน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เป็นศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมของชุมชนในบริเวณนี้ ประวัติความเป็นมา ประวัติการก่อตั้งวัดศรีหลวงแจ้ซ้อน ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน แต่มีการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับวัดภูมินทร์และวัดหนองบัว ตามตำนานที่หนานยตนาได้บันทึกไว้ในใบลานโดยมีพระครูพิพัฒน์วรเดชเป็นผู้แปลมีใจความว่า ครูบายาวิชัยจึงให้ไปขอครูบาเจ้าอสิงห์วิตักแห่งวัดพระยืนจังหวัดลำพูนช่วยเขียนแปลนก่อสร้างให้ เมื่อได้แบบแปลนมาแล้วก็กลับมานิมนต์ให้ครูบายาวิชัยเป็นช่างก่อสร้าง ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัดศรีหลวงแจ้ซ้อน เป็นโบราณสถานที่สวยงามและสำคัญแห่งหนึ่งของภาคเหนือ เป็นศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมของชุมชนในบริเวณนี้ การพัฒนาและการบูรณะ วัดศรีหลวงแจ้ซ้อนได้รับการบูรณะหลายครั้ง ดังนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ชาวบ้านได้ช่วยกันรื้อหลังคาแป้นเกล็ดและเปลี่ยนเป็นกระเบื้องคอนกรีต รวมถึงปรับปรุงผนังวิหารใหม่ จากผนังที่มีช่องลูกติ่ง เป็นผนังทึบแต่มีช่องแสงและลมผ่าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า การบูรณะครั้งที่สองโดยฤาษีตนกินหมาก เป็นผู้นำร่วมกับชาวบ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีการบูรณะพระเจดีย์ โดยการตัดและถอนต้นไม้ที่ขึ้นอยู่บนองค์เจดีย์ออก แล้วโบกปูนซ่อมแซม ให้มีความสมบูรณ์ และสวยงาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะครั้งใหญ่ ทั้งวิหารและพระเจดีย์ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุน จากกรมศิลปากร วัดศรีหลวงแจ้ซ้อน เป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม ด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม และประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน นอกจากนี้ บริเวณใกล้เคียง ยังมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่น่าสนใจเช่น อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ซึ่งมีน้ำพุร้อน และน้ำตกที่งดงาม การมาเยือนวัดศรีหลวงแจ้ซ้อนจะเป็นการสัมผัสกับวัฒนธรรมและธรรมชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ข้อมูลการเดินทาง วัดศรีหลวงแจ้ซ้อนตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง การเดินทางจากตัวเมืองลำปางไปยังวัดศรีหลวงแจ้ซ้อนสามารถทำได้โดยรถยนต์ส่วนตัว และมีรถโดยสารประจำทางจากตัวเมืองลำปางไปยังอำเภอเมืองปาน แล้วต่อรถไปยังตำบลแจ้ซ้อน ควรตรวจสอบตารางเวลาและเส้นทางของรถโดยสารล่วงหน้าเพื่อความสะดวกในการเดินทาง การเยี่ยมชมวัดศรีหลวงแจ้ซ้อนจะเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจทั้งในด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและธรรมชาติ ขอเชิญชวนชาวไทยทุกท่านมาเยือนและสัมผัสความงดงามนี้ด้วยตนเอง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆจากช่องของเราเรื่องเล่าโบราณ Boran Story Channel ขออวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปด้วยเทอญ